สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ่านแล้วอ่านเล่าพอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะหยิบเอาเรื่องราวจากหนังสืออันหลากหลาย มาให้กับคุณ เปลี่ยนความกังวลเป็นความหวัง เปลี่ยนความเครียดเป็นพลังบวก ด้วยเทคนิคฝึกสมองให้มีความสุข จากนักวิชาการด้านสมองชาวญี่ปุ่น กับหนังสือที่ชื่อว่าฝึกสมองให้มองแต่ความสุข เล่มนี้นะครับเขียนโดยคุณเคนอิจิโร่ โมงิ ที่เป็นนักวิชาการด้านสมอง แล้วก็เป็นนักวิจัยอาวุโสของบริษัท Sony Computer Science Laboratory คุณโมงิเนี่ยครับเขียนหนังสือที่เกี่ยวกับสมองมาแล้วหลายเล่มเลยทีเดียวนะครับ เล่มนี้เนี่ยก็จะเป็นบทสั้นๆนะครับ โดยที่ผมเนี่ยก็จะเลือกเอาหัวข้อที่คิดว่าน่าสนใจมาแชร์ให้ฟังกัน ก็จะว่าด้วยเรื่องของเอ่อการฝึกสมองให้มองเห็นแต่ความสุขนะครับ ในบทแรกเลยที่เลือกมาเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของความสุขเนี่ยครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นจากรายได้แล้วก็การเติบโตของเศรษฐกิจนะครับ ก็คือโดยสรุปเนี่ย ถึงแม้ว่า จี ดี พี ของประเทศจะเพิ่มขึ้น จี ดี พี ก็คือแบบเป็นรายได้ของประเทศเนี่ยครับ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ จี เอ็น เอช เนี่ยเพิ่มขึ้น จี เอ็น เอช ก็คือเป็นมาตรวัดความสุขนะครับ ก็คือสรุปก็คือผู้เขียนเนี่ยบอกว่าความสุขเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับรายได้ที่เพิ่มขึ้นเลยนะครับ มันอาจจะไม่ make sense เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอันนี้เขาไปทำการสำรวจมาแล้วนะครับ ทีนี้คนเราเนี่ย เรื่องที่น่าสนใจนะครับ ก็คือเขาไปค้นคว้ามาว่า มีคนเราเนี่ยมีความสุขได้ครับ เมื่อเมื่อไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับ คุณผู้ฟังเคยเป็นไหมครับว่าเราเนี่ยจะเผลอไปเทียบกับคนอื่นเป็นประจำเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเดือนของเรานะครับ ว่าแบบเอ๊ะเงินเดือนของเราเนี่ยมากหรือน้อยกว่าคนอื่น บางทีก็ทำไปโดยที่ไม่รู้ตัวครับ หรือแม้แต่เกรดของลูกนะฮะ หรือแม้แต่ว่าเอ้ยเราขับรถอะไรแล้ว คนอื่นเนี่ยขับรถอะไร เราใช้โทรศัพท์รุ่นไหนอยู่ ยี่ห้ออะไร แล้วคนที่เรารู้จักหรือว่าเพื่อนของเราเนี่ย เขาใช้โทรศัพท์อะไร อันนี้ครับมันเป็นความเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย เป็นความคุ้นเคย เป็นความเคยชินนะครับ ที่แบบสมองเนี่ยชอบจะไปเปรียบเทียบกับคนอื่น อันนี้เนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นธรรมชาติก็ได้ครับ เพราะว่าเราเนี่ยก็พยายามที่จะแบบเอาตัวรอดนะครับ มีชีวิต เอาเอาตัวรอดมีชีวิตอยู่ให้ได้ เราก็เลยชอบไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แล้วพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราด้อยกว่าเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่เราเนี่ยจะมีชีวิตรอดน้อยลงนะครับ อันนี้อาจจะเป็นในตั้งแต่สมัยเมื่อก่อนละครับ แต่สมองเนี่ยก็ยังคิดแบบนี้อยู่นะครับ ก็ผู้เขียนเนี่ยเขาก็เปรียบเทียบทำนองว่าก็อย่าให้เราเนี่ยไปเทียบกับคนอื่นเยอะจนเกินไปนะครับ ให้เราเนี่ยเปรียบเทียบกับตัวเองนะครับ อันนี้หลายๆเล่มก็อาจจะเขียนแนวๆนี้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ประเด็นถัดมาครับ พูดถึงเรื่องของการที่เรามีสังคม การที่เรามีสังคมเนี่ยทำให้เรามีความสุขครับ การที่เรามีความสัมพันธ์กับคนรอบตัวนะครับ มีความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ย ก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือแม้แต่การที่เราเนี่ยได้ไปเจอสิ่งใหม่ๆนะฮะ สิ่งใหม่ๆคืออะไรอย่างเช่น การที่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศนะครับหรือว่าการที่เราเนี่ย ฝึกทักษะใหม่ๆได้อันนี้สมองก็ชอบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือผู้เขียนบอกว่าการที่เรา ทำกิจกรรมต่างๆอย่างเช่นเวลาทำงานเนี่ยครับแล้ว ปรับ ให้เราเนี่ยรู้สึกสนุกนะครับหรือหาทางทำให้มันสนุกขึ้นนะครับ สมองของเราเนี่ยก็จะทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น เมื่อมีสมาธิ นะครับเราก็จะทำงานต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็คือพยายาม ถ้าเกิดว่าทำงานแล้วแบบเบื่อไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยพยายาม ค้นหาวิธีการใหม่ๆครับ พอเรารู้สึกสนุกไปด้วยนะครับไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรก็ตามเนี่ยสมองก็จะชอบนะครับ ทีนี้มีเทคนิคที่น่าสนใจครับของหนังสือเล่มนี้ เขาเรียกว่าการ focusing ครับเป็นการจัดระเบียบสมองครับการ focusing คืออะไรนะครับอันนี้ก็คือ เมื่อเราเจอปัญหาที่เรา ไม่สามารถที่จะหาคำตอบได้ในณเวลานั้นนะครับหรือว่ามันแก้ไม่ได้เนี่ยหรือว่ามันทำให้เราเกิดความกดดันเนี่ย ให้เรา ลองทำการโฟกัสดูนะครับว่า ทำไม ทำไมมันถึงมีอิทธิพลหรือว่ามีผลกับเราเนี่ยขนาดนั้นทำไมมันถึงทำให้เรารู้สึก ไม่สบายใจนะครับ แล้วเราเนี่ยหลังจากนั้นก็ให้พยายามเชื่อมโยงเอาปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ กับประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วในอดีตของเรา แล้วเราก็จะเข้าใจความรู้สึกนั้นๆมากยิ่งขึ้น การทำแบบนี้ครับเป็นการทำเพื่อที่จะดึงเอาความทุกข์เนี่ยออกไปจากใจของเรานะครับ ยกตัวอย่างดีกว่านะครับ หนังสือเนี่ยเขาก็ยกตัวอย่างครับว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยรู้สึก ไม่ชอบเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง นะครับให้เรา ใช้ focusing เนี่ยในการหาสาเหตุ พอเราคิดทบทวนแล้วเราอาจจะพบว่า คนคนนี้ที่เราไม่ชอบหน้าเนี่ย เขาก้าวหน้าในหน้าที่การงานเร็วกว่าเราหรือว่าเขาอาจจะเป็นที่ชื่นชอบในหมู่สาวๆนะฮะ พอเรา ค้นไปเจอสาเหตุปุ๊บแล้วเนี่ย ก็ให้เรานึกย้อนกลับไปครับว่าเราเนี่ยเคยมีอดีตที่มันคล้ายๆกับแบบนี้หรือเปล่านะครับในเรื่องของแบบ การที่ไปเจอคนที่เก่งกว่าก้าวหน้ากว่าหรือว่าเรื่องของอาจจะมีคนนิยมชมชอบมากกว่านะครับ พอเราคิดทบทวนได้แล้วเราอาจจะไปเจอนะครับว่าในอดีตเนี่ยเราเคยพบเจอเหตุการณ์นี้มาแล้วเนี่ย ก็แสดงว่านี่แหละเป็นเหตุที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกกดดันในภาวะปัจจุบันตอนนี้ แล้วพอเราคิดได้ปุ๊บเนี่ยก็ให้ปลดปล่อยความทุกข์อันนี้ออกไปนะครับก็จะทำให้ สมองของเราเนี่ยไม่ต้องมานั่ง กดดันหรือว่ามีความทุกข์จากเรื่องเหล่านี้นะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่ผู้เขียนเรียกว่าการทำ focusing นะครับ ประเด็นถัดมาครับที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการมีความสุขกับปัจจุบันนะฮะ หลายๆครั้งเลยคนเราเนี่ยชอบที่จะตั้งเป้าหมายว่าเดี๋ยวเราจะมีความสุขในอีกสองปีข้างหน้านะหลังจากที่เราเนี่ย ทำภารกิจอะไรบางอย่างเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยยอมที่จะตั้งใจทำงานที่เราอาจจะไม่ชอบหรือว่าทนฝืนทำงานหนักไปก่อน เพื่อที่จะให้สองปีข้างหน้าเนี่ยเรามีความสุข ซึ่งต้องบอกเลยครับว่ามันอาจจะไม่ work ก็ได้นะครับเพราะว่า ไม่แน่ว่าพอครบสองปีแล้วเนี่ย เราอาจจะทำงานไม่สำเร็จก็ได้ หรือเราอาจจะเหนื่อยก่อนหรือเราอาจจะไม่ได้มีความสุขขนาดที่เราคิดเอาไว้นะครับแต่ว่าระหว่างสองปีนี้เราก็ต้อง ทนทุกข์ทรมานไปกับการทำงานอยู่นะครับ เขาแนะนำให้เปลี่ยนมุมมองครับก็คือ ให้เราเนี่ยมีความสุขตอนนี้เลยเนี่ยดีกว่าดีกว่าที่จะทนไปตั้งสองปีหรือว่ากี่ปีก็ตามนะครับ วิธีการก็คือให้เราหาวิธีครับ หรือว่ามุมมองที่จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขได้เลยเราไม่จำเป็นต้องไปรอครับ รอเวลาไปก็ ไม่รู้ว่าจะมีความสุขหรือเปล่านะครับ หรือว่าคนที่ จะร่วมมีความสุขไปกับเราเนี่ยเขาอาจจะไม่อยู่กับเราแล้วก็ได้นะครับเนี่ยก็ ให้ลองเปลี่ยนมุมมองดูนะครับ ถัดมาครับ เทคนิคถัดมาเขาพูดถึงเรื่องของการพูดครับให้เราฝึกพูดว่า โอเค พอแค่นี้แหละนะครับ เวลาที่เราไปเจอปัญหา เจอความไม่สบายใจ หรือว่าความกดดันเนี่ยครับ มันก็จะทำให้สมองของเราเนี่ยเครียดนะครับ ผู้เขียนเขาแนะนำว่าให้เราเนี่ยเข้าสู่ภาวะกดดันได้แต่ว่าควรจะเป็นในระยะเวลาสั้นๆแล้วก็ พอเราผ่านไปได้แล้วเนี่ยก็ให้พักหรือว่าให้ ปล่อยให้สมองเนี่ยปลอดโปร่งได้นะฮะยกตัวอย่างเช่นการอ่านหนังสือสอบนะครับก็จะทำให้เกิด ภาวะกดดันเหมือนกันนะครับ เขาแนะนำว่าให้ลองแบบ ตั้งใจอ่าน ประมาณหนึ่งหรือสองชั่วโมงเนี่ยแล้วก็ให้พักนะครับ การทำงานก็เช่นกันตั้งใจทำงานไปเลยหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเสร็จแล้วก็ให้พักนะครับทำแบบนี้ สมองก็จะได้พักแล้วก็จะทำให้มีสมาธิกับการทำงานหรือการอ่านหนังสือสอบเนี่ยมากยิ่งขึ้นแล้วก็มันจะไม่ เกิดปัญหาสะสมแล้วก็เครียดได้นะครับ พอเครียดก็จะทำให้ไม่มีความสุขนะครับ เทคนิคถัดมาครับเรียกว่าพักใจห้านาที อันนี้ครับเขาบอกว่า เมื่อเวลาที่เราเกิดความเครียดขึ้นนะครับไม่ว่าจะจากเรื่องใดๆก็ตามเนี่ย ให้เราพยายามที่จะคั่นจังหวะของมัน ก็คือหันไปทำอะไรก็ได้ที่ต้องเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยสักห้านาที ยกตัวอย่างเช่นการไปล้างจาน การกวาดบ้านหรือแม้แต่การเดินเล่น ทำอะไรที่เป็นกิจกรรมสั้นๆนะครับแล้วก็ต้องใช้สมาธิ แล้วก็ได้เคลื่อนไหวร่างกาย ครับอันเนี้ยก็จะเป็นเทคนิคที่เขาใช้เพื่อที่จะ พักใจนะฮะแล้วก็ให้แบบ เหมือนสมองเนี่ยมันลืมเรื่องที่เครียดไปพักหนึ่งครับ กิจกรรมอีกอันนึงที่เขาแนะนำก็คือเรื่องของการเดินเล่นครับ การเดินเล่นในที่นี้เนี่ยจะต้องเดินคนเดียวด้วยนะครับ เดินในที่ที่สงบสงบ มันจะทำให้สมองเราเนี่ยได้พัก อันนี้จะดีมากครับ ดีกว่าการพักด้วยการเล่นโทรศัพท์หรือว่าการดูทีวี แล้วเขาก็ไม่แนะนำว่าเวลาที่คุณเดินอยู่เนี่ยคุณไปคิดเรื่องงาน หรือว่าคุณไปเดินคุยกับเพื่อนอันนี้ไม่แนะนำนะครับ ให้แบบเหมือนไปเดินคนเดียวแล้วก็ปล่อยสมองว่างๆนะครับทำให้สมองเราเนี่ยได้พักนะฮะ อีกเรื่องนึงที่น่าสนใจครับ เขาเรียกว่างานอดิเรกแบบ active เนี่ยดีกว่า passive งานอดิเรกแบบ active กับ passive คืออะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะผ่อนคลายเนี่ยครับ ถ้าเราไปทำงานอดิเรกที่เป็น passive นะครับ หรือว่าการแบบทำอะไรที่แบบอยู่นิ่งๆเนี่ย เขาไม่ค่อยแนะนำนะครับ อย่างเช่นการไปดูหนัง หรือว่าการไปช้อปปิ้ง อันเนี้ยมันได้แต่ความสนุกนะครับ แต่มันจะไม่ทำให้มีความสุข เขาแนะนำให้ทำงานอดิเรกแบบ active นะครับ ดีกว่า อย่างเช่น การปีนเขา การตกปลานะครับ การทำที่แบบในเชิงรุกก็คืองานอดิเรกที่ได้เคลื่อนไหวร่างกาย หรือแม้แต่กระทั่งการอ่านหนังสือครับ เขาบอกว่าการอ่านหนังสือเนี่ย ถึงแม้เราจะนั่งอยู่เฉยๆเนี่ย แต่การที่เราจะต้องจินตนาการผ่านตัวอักษรต่างๆเนี่ย มันทำให้สมองของเรา active นะครับ อันนี้ครับเป็นหัวข้อต่างๆ แล้วก็เป็นเทคนิคที่ผมเลือกเอาบางส่วนมาจากหนังสือเล่มนี้นะครับ ยังมีอีกหลายเทคนิคเลยที่น่าสนใจนะครับ หนังสือเล่มนี้อ่านง่ายครับ แล้วก็มีการ์ตูนประกอบในท้ายบทด้วย ก็อ่านไม่ยากเลยนะครับ แล้วก็ได้เทคนิคที่น่าสนใจ เพื่อที่จะฝึกสมองของเรานะครับ ให้มองเห็นความสุขได้มากยิ่งขึ้นครับ สุดท้ายก่อนจะจบ อี พี นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการอ่านหนังสือที่ชอบครับ และพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ